สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม The Twins นะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดจากฆาตกรกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนดาดฟ้านะ ไม่รู้ว่าขึ้นมาทำไมนะครับ แล้วทำไมเราไม่ปีนลงเนี่ย What เข้ามาเพื่ออะไร อย่าบอกนะว่าเรามาขโมยของ โอเคครับ งัดนะ โอเค ตรงนี้มีทางไป ฟืบนี่ คือเราต้องค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆนะ Lifeline โอเค มีตัวอะไรมาหรือเปล่า ดูดีๆเอ้ย ไม่ใช่ว่าคุณยายโผล่มานะ ผมไม่แน่ใจว่าในเกมนี้มันมีคุณยายหรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีสเลนดรีน่าด้วยนะ โอเคครับ มา ตรงนี้งัดได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมค่อยลงไปดีกว่า เดี๋ยวหาอะไรก่อน อันนี้มันคืออะไร ammo เฮ้ย มีกระสุนนะครับ โอเค มีระเบิดด้วย สวยเลย มาครับ ไดนาไมต์นะ โอ้ my god คือเรามีระเบิดแล้วนะครับ อันนี้มีเลเซอร์ คือเราน่าจะยังผ่านไปไม่ได้นะ โอเคครับ ไม่ใช่ว่ามีตัวอะไรโผล่มานะ ไม่นะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ my god ท่านผู้ชม โอเคครับ เอาระเบิดไป ตุ้มไหม ตุ้ม <laughs> โอ้ ลอยเลยนะครับ สลบไปสองนาทีนะ โอ้ my god เอา มันคืออะไรเนี่ย มีแต่ห้องเปล่าๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ย เอามานี่เลย ที่ช็อตไฟฟ้าเหรอ อันนี้น่าจะเป็นครอบครัวของคุณยายกรานี่หรือเปล่า โอเคครับ ตรงนี้เราจะระเบิดอีกหนึ่งลูกนะ ไดนาไมต์ เราเอาแฉลงฟาดได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ เอาจริงมันมีตัวอื่นอยู่นะครับ มันจะมีอีกตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ไอ้กรงนี้เราเปิดไม่ได้เหรอ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ สลบไปสองนาทีนะ คนบ้าอะไรไม่รู้โดนระเบิดไม่ตาย <laughs> ผมนี่แบบวัดเลยอะ คืองงเลยนะครับ เฮ้ย แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า อุ้ย มันคืออะไร เก็บไว้ เฮ้ย ชิบหายแล้วนะไง โอเค ผมว่าแล้วนะครับ ไอตัวนี้แหละ โอเค ตัวนี้มันใหญ่มากๆเลยนะ เอา เอาระเบิดไปกิน ตูม เออ เป็นไง นอนหลับฝันดีไปเลยดิ เอาค้อนมาได้ไหม แล้วดูหน้าดิ ทุเรศมากเลย ชิบหายแล้ว โอเคครับ ผมว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวมันน่าจะตื่นนะ เรางัดได้ไหม คือเราไม่มีอะไรมางัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรา <laughs> ไม่ ไม่ใช่ โอ้โห เผลอ เผลอพูดคำเหนือนะครับ เดี๋ยวเรา <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปตามหาอันนั้นครับ อะไรนะ แฉลง แล้วนี่คืออะไรอะ ชิบหายแล้ว ขวดอะไร ขวดเหล้าเหรอ เอา มันจะตื่นปะเนี่ย โอเคครับ มีอะไรหรือเปล่านะ ผมว่าอีกตัวน่าอีกตัวน่าจะตื่นแล้วนะครับ มันหลับไปประมาณสองนาทีนะ โอเคครับ Green Key กุญแจสีเขียว เก็บไว้นะครับ แล้วก็ไดนาไมต์ผมจะเอานี้ทิ้งนะ drop โอเค ไม่มีประโยชน์นะครับ เอาจริงผมว่ามันน่าจะมีนะ แต่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับ ผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับ ก็อาจจะเล่นไม่เป็นนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่มีของอะไรให้เราเลย อาชีพอาชีพ ค่อยๆเดิน อย่าโผล่มานะ อย่าเพิ่งมานะ please โอเค สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปชั้นบนดู เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยมันตื่นแล้วเหรอ อุ้ย สวยแล้วท่านผู้ชม โอเคระเบิดไปกิน เอาตายไหม ตูม <laughs> เรียบร้อยครับ สลบไปอีกสองนาที โอเค เฮ้ย มีค้อน เรามี hammer นะ เราได้ค้อนมาแล้วนะครับ โอ้ย เราเอาใจยังไงดีดิ โอ้ นั่นเติมประตูล็อกแขมละ โอ้ย เข้าห้องน้ำเลยก็ ปวดอึกขนาดเนี้ย สี่สี่สาม อันนี้น่าจะเป็นรหัสนะครับ คือเราต้องจำเอาไว้นะ เฮ้ย โอเค เอาปืนมา โอเค ปืนมาแล้ว ปืนมาแล้ว โอเค แฉลงทิ้ง โอเคครับ มาแล้ว ได้ปืนมาแล้ว อืม คือเราต้องมีลูกหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าแบบเราต้องหาชิ้นส่วนมาไหมนะครับ หรือว่ามันมีแค่นี้นะ เอาจริงในเกม Granny เนี่ย เราต้องหาชิ้นส่วนปืนให้ครบประมาณสามอันนะครับ แต่นี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือยังนะ แต่เหมือนผมเห็นกระสุนอยู่แถวนี้นะครับ โอเค ยิงได้หรือยังนะ เอ้า เฮ้ย ยังไม่ได้เหรอ มันคืออะไรอะ ชิบหายแล้ว เอ้า โอเค เดี๋ยวผมลองเอาอันนี้ทิ้งดูนะครับ เอาค้อนทิ้งดูนะ โอเคครับ drop ค้อนก่อน โอเค หยิบได้ไหม เอาหยิบไม่ได้เหรอ โอ้ my god เฮ้ย ปืนยังใช้ไม่ได้เหรอ ซวยแล้วเนี่ย มันจะมาหรือเปล่า ชิบหายแล้วไง ตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอเค เราเข้าไปได้นะครับ เฮ้ย เรามาโผล่ตรงไหน โอ้ my god โอเค อืม เรามาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วนี่คืออะไรอะ ตอนนี้เราไม่มีอาวุธแล้วนะครับ มีแค่ปืนแต่ใช้ไม่ได้นะครับ ลูกก็ไม่มี ชิ้นส่วนก็ไม่ครบอีก ชิบหายแล้ว เดินผ่านก็ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ คือเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง We have to do something โอเค ทางโล่งใช่ไหม เฮ้ย ทำไมมันเอาไม่ได้เนี่ย ผมงงมากเลยนะ ยังใช้ปืนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมจะลองลงไปในนี้ดูนะครับ โอเค ค่อยๆเดินนะ รู้สึกว่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างนะครับ ชิบหายแล้ว โอเค เดี๋ยวรอมันเลื่อนมานะ มาครับ เดี๋ยวเราจะลองลงไปชั้นล่างดู เผื่อมันมีของอะไรให้เรานะ เราจะออกจากที่นี่ให้ได้อาชวบนี่มาแล้ว เดี๋ยวเร็วเร็วโอเค เฮ้ย เกือบตก ชิบหาย บ้าเอ้ย ทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย แทนที่จะหนีไปแต่แรกนะครับ ผมงงว่าทำไมตัวละครเราไม่หนีนะนั่นไง เออ เฮ้ย มันคือตัวอะไรอะ อู้คือแบบตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ อันนี้เรายังไม่ตายเหรอ โอ้โห แล้วเราก็มาตื่นอยู่ในห้องแห่งนี้นะครับ ชิบหายแล้วแล้วค้อนผมก็ตกไปด้วย นี่ผมต้องกลับไปเอาค้อนใช่ปะโอเค เฮ้ย น่าจะได้เรื่องแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เฮ้ย มันยังไงอะโอเค ผมได้ปืนมาแล้ว เตรียมพร้อม ไอ้พวกเวร เดี๋ยวผมจะเอาคืนนะเอาตกไปนู่นละ โอเค เดี๋ยวมันน่าจะมาทางนั้นนะครับ มา เดี๋ยวเราจะไปตามหา อ้าว ชิบหายแล้ว เอ้า ล็อก ออกไม่ได้อีก เฮ้ย ชีวิต ไม่น่าเลย เฮ้ย เฮ้ย สองตัวด้วย โอ้ my god ท่านผู้ชม เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอเค มันยืนดู มันกำลังมองดูเรานะ อือหือกำลังมองหาเรานะ ตอนนี้ผมยังออกไปไม่ได้นะ รู้สึกว่าไอ้เกมนี้มันจะมีหน้ากาก Slendrina ด้วยนะครับ เอามันไปนู่นละ สบายแล้วแบบนี้ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวถ้ามันมาที่ผมซวยนะครับ โอเค ชิบหายแล้ว เฮ้ย มันขึ้นไม่ได้ปะโอเค คือมันมองดูผมด้วยนะเมื่อกี้ ชิบหายแล้ว อุ้ย เร็วเร็วเร็วลุกเร็ว เฮ้ย เออเออเรียบร้อยครับท่านผู้ชม โดนตีหัวนะ เรียบร้อย <laughs> คือเราสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปเอากระสุนลูกโม่ดูนะครับ เฮ้ยแล้วเราก็ตื่นมาในห้องเดิม ที่เดิมๆ เราจะรอดไปเนี่ย ดอดอก็ล็อกอีก โอ้ย แล้วทางลงดีๆมันไม่มีเหรอเนี่ยหรือว่ายังไง โอเคครับมันน่าจะไปแล้วนะดูทรง ฮึบเฮือ โอเคครับ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ฟันเฟืองเหรอ อัชแวบนี่อ๋อมีทางนี้นะครับทางนี้เป็นทางลง แล้วก็เอ่อไม่มีอะไรละ เราออกได้ปะ เอาชิบหายเอาเฮ้ยเราออกไม่ได้เหรอ โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับ คือเราออกไม่ได้นะ ไม่ได้เราจะให้ผมทำไงเนี่ยออกไม่ได้ What มันคืออะไร ทำไมออกไม่ได้ เฮ้ยขึ้นก็ไม่ได้เราจะให้ผมทำไง ในห้องขังนี่ก็เปิดไม่ได้ด้วยนะ ใช้กุญแจได้หรือเปล่า Green Key เฮ้ยท่านผู้ชม <laughs> คือผมออกไม่ได้นะ โอ้ยเสียดายปืนมากเลยอะเอาตรง ไม่รู้ว่ามันออกยังไงนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะ ไว้คลิปต่อไปผมก็จะเล่นให้ดูต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.